นะครับบุคคลที่ทรงคุณค่าเป็นปูชนียบุคคลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีของเราครับท่านบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีของพวกเราครับ
เก็บดูแลรอง
เดี๋ยวสักบาทหนึ่งมีคนมาช่วยหมดนะ มีคนมาช่วยหมดแล้วมาช่วยหมด แถมนี่ได้
ส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ท่านที่สองครับท่านสิรินภาธัญวณิชครับหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับ ท่านวารินีบุปผาครับนักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการกองคลังครับ ท่านพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลางกองช่างครับ ซึ่งเพราะหญิงลิงแล้วผู้เกษียณ ทั้ง10ท่านที่วันนี้แต่11ท่านที่เกษียณอายุราชการนะครับไปและอำนวยอวยพรครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ภูมิใจ เป็นวันแห่งความสุขสมหวัง เป็นวันที่ผู้เกษียณทั้ง10ท่านที่มาร่วมในงานวันนี้ ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ ครับท่านและบัญชีชำนาญการกองคลัง ท่านเสงี่ยม ท่านอุดมมาสิริครูชำนาญการพิเศษโรงเรียน
มอบเลยครับมอบเลยครับ ไหนอยู่ขึ้นมามอบเลย
เจ้าหน้าที่ลูกจ้างขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี คุณงามความดี
แต่ท่านเอาให้ผมต้องรับ <laughs> ขอบคุณครับวันที่ผมจัดให้ลูกน้องเพื่อเกษียณอายุเพื่อทำงานมาด้วยกันเหน็ดเหนื่อยก็ให้เขามีความสุขในวันเกษียณความจริงทุกคนยังแข็งแรงอยู่นะ แค่60แต่ผม84ผมยังฟุตบอลได้เลย แต่ผมเอาเรือ ยังเล่นฟุตบอลได้นะ เพราะว่าบางคนก็เล่นฟุตบอลได้ ฉะนั้นอย่าอยู่เฉยๆอย่าอยู่นิ่งนะครับผมบอกประหลัดว่าถ้าไปเลี้ยงหลานอย่างเดียวเฉาแย่นะถ้าออกมา สนุกสนานมารื่นเริงแล้วไปงานพวกเพื่อนฝูงแล้วงานสังคมก็จะไม่แก่ ครับ แล้ววันนี้ก็มีความสุขครับที่เห็นท่านผู้มีเกียรติมาร่วมงานกัน เป็นจำนวนมากทุกคนมาเอาอาหารมาคนละอย่างอย่าง เสียเหลิมก็เอาเป็ดย่างมาจากพนมสารคาม อยู่ถึงพนมก็มาให้สสอยู่นะก็เรียนนะครับว่า วันนี้เราจัดผมขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีให้การสนับสนุนในงานนี้นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและก็นายกรัฐมนตรี ท่านทั้งจังหวัดเอาอาหารมาเองมาให้ผมนะครับ เสี่ยสมบัติก็นำของมาแจกให้นะ ก็ มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลของจังหวัดปราจีนบุรีนายกเทศมนตรีแล้วก็แขกผู้มีเกียรติมีดร.พลรุตมา จากจันทบุรีนะครับดร.วศินทร์มาจากกรุงเทพพาพวกมาครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ มีดร.แก้วประธานคณะทำงานก็ มอบเหล้าทั้งหมดเกือบแสนบ้างเลย มีอะไรที่ผมจะได้มีโอกาสได้รับใช้ท่านไม่ต้องเกรงใจครับ ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมยินดีที่จะรับใช้พี่น้องในนามตระกูลวิลาวัณย์ตลอด ถ้าจะยืนยงอยู่ตลอดเวลาจะคิดว่าจะอยู่อีกสัก20 ปียังแข็งแรงอยู่นะครับ ยังแข็งแรงอยู่ จะดูแลทุกสุขของพี่น้องจะดูแลความเจริญรุ่งเรืองของปราจีนบุรี นะจะทำอะไรให้ปราจีนบุรีให้เป็นเมืองท่องเที่ยวให้เมืองอุตสาหกรรม ให้การศึกษาดีที่สุดนะฮะ ถ้าทำได้ ยินดีนะครับว่าจะต้องดูแลทุกคนมีอะไรมาปรึกษาได้นี่น้องสาวครับนายกบางออนอเมริกามาก็ มาอยู่กับแม่ครับ ลูกชายคนอยู่อเมริกาไปแล้วมีเมียไม่กลับมาเลย <laughs> ไม่มาเลยคนไหนมีลูกเดี๋ยวส่งไปเมืองนอกนะไม่กลับมาเลย มีลูกมีเมียอยู่เมืองนอกเลย ครับ ยิ่งสู้ครับก็ขอบคุณครับท้ายสุดคงไม่มีอะไรนอกจากว่าขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ข้าราชการทุกคนที่เกษียณอายุวันนี้แล้วอย่าอยู่ว่าเฉยๆอย่างที่ผมพูดต้องออกมาช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือส่วนรวมดูแลลูกหลานเราบ้างนิดหน่อยแล้วก็ออกมา พักเพื่อนเพื่อนฝูงมายิ้มแย้มแจ่มใสมาคุยบ้างแล้วก็จะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย ขอให้ทุกคนที่เกษียณอายุวันนี้ จะมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยคิดสิ่งใดปรารถนาอะไรก็ขอให้ได้ทุกอย่าง และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีอะไรมาหากันได้ตลอดเวลาถึงเกษียณแล้วก็ยังเป็นลูกน้องอยู่ครับขอทุกคนโชคดีขอบคุณมาก
ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านสุน
สุนทรวิลาวัณย์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข อดีตวุฒิสมาชิก อดีตสส8สมัยของจังหวัดปราจีนบุรี และขณะนี้ท่านดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี ท่านดร.แก้วใช่ไหมคะที่โกกล่าวตะกี้นะคะแล้วก็ท่าน <laughs> ผู้มีเกียรติตะกี้ก็ผ่านมาก็มีท่านประธานสภาพร้อมกับท่าน รองประธานและสมาชิกสภา ทุกๆท่านนะคะตลอดจนท่านคณะผู้บริหารของท่านสุนทรไม่ว่าท่านรองนายกท่านที่ปรึกษาเลขานุการ และก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ทั้งท่านประธานสภาและสมาชิกทุกๆตำบลนะคะทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนท่านผู้อำนวยการสถานการศึกษาไม่ว่าวิทยาลัยการอาชีพจังหวัดปราจีนบุรีท่านอดีตผอ.เทคนิคนะคะแล้วก็ ท่านผู้ปลดเกษียณไปก็เป็นอดีตแล้วนะคะคนใหม่ก็กำลังจะมานะคะและก็ท่านรองตลอดจนหลายๆท่านนะคะท่านผู้อำนวยการสถานการศึกษาทุกแห่งของอบจ.จำนวน6แห่งตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านและต้องกราบขออภัยถ้าไม่สามารถเอ่ยนามได้ในที่นี้เพราะวันนี้ท่านให้ความเมตตาความกรุณามาในงานของท่านสุนทรวิลาวัลย์ตลอดจนท่านผู้ปลดเกษียณทุกๆท่านที่ยืนตรงนี้นะคะ ดิฉันนั้นเป็นน้องสาวของท่านสุนทร ที่เกิดขึ้นได้ในการดำรงตำแหน่งนายกอบจ.เพราะท่านหนุนมาถึงเวลา 22 ปี ในเมื่ออายุแค่4ชีวิตมีท่านสุนทร และเลี้ยงลูกออกมาด้วยเพราะฉะนั้นช่วงที่นี้ต้องกรุณาเมตตาและให้กำลังใจในนามตระกูลวิลาวัลย์ไม่เคยทิ้งพวกเรา ท่านสุนทรอาจจะเป็นคนที่พูดแรงแต่รักทุกท่านทุกคนและมีความจริงใจนะคะ ดิฉันเองก็เช่นเดียวกัน ก็รักท่านทุกคนและท่านก็เมตตาดิฉันมาถึง4สมัยเป็นเวลา16ปีและคสช.ให้รักษาการอีกประมาณ6เท่าไหร่22ปีนะคะ10 4 4 16ใช่ไหมน้องสมชายนะคะก็อยากจะเรียนว่าสมาชิกสภาโดยเฉพาะน้องสมชายและทุกคนนั้น ท่านกลับไปอยู่บ้านก็สามารถใช้เป็นจิตอาสาครอบครัวและใช้ชีวิตมาเป็นผู้ที่เสียสละเพื่อสังคมเราในนามตระกูลวิลาวัลย์ยินดีที่จะรับใช้พี่น้องประชาชนในจังหวัดปราจีนบุรีด้วยความเคารพและห่วงใยทุกท่านและหวังว่า หัวใจของทุกท่านนั้นคงแบ่งให้พี่ชายคนนี้นะคะหลานสาวก็กำลังอยู่กับพรรคภูมิใจไทยที่ขอนแก่นหลานชายกับสสสฤษดิ์แล้วก็โอ้เดี๋ยวน้องคงกิจอีกคนน่ะอยู่ไหนโชว์มือหน่อยตะกี้มาแล้วเนี่ยพี่ชายที่กรุณาให้เกียรตินะคะและห่วงใยน้องสาวคนนี้มาโดยตลอดไม่เคยลืมตระกูลวิลาวัลย์ของเรานั้นรักกันค่ะและห่วงใยซึ่งกันและกันขอกราบขอบคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่กตเวทีขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ ด้วยรักและผูกพันห่วงใยกันตลอดไป นี่คือเป็นบรรยากาศแห่งความผูกพัน
คนเยอะ มาในงานวันเกษียณ ในวันนี้นะ ขอขอบคุณป้าอ้วนนะท่าน บังออนวิลาวัลย์นะ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอากาลเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย
อ่ะใครร้องได้ช่วยกันร้องครับเป็นพลังด้วยกัน
แสงแรงกล้า ทุกคนอยู่บนฟากฟ้า